ถ้าไม่มีปุ๊บเต้นแบบผมนะ <laughs>
ต้มยำห้าสิบ
ต้มยำเริ่มต้นห้าสิบยำเริ่มต้นหกสิบครับ
ครับ นี่ พลาดไม่ได้นะฮะยำปูม้านะครับนี่ร้านนี้เข้ามานะครับตัวยี่สิบห้าบาทนี่มีไข่โอ้โห
ใช่
นะทะเลสดอาหารทะเลแห้ง นะครับก็มีมากมายเชิญครับเชิญนะครับ
หกสิบบาทนะ
ใช่
ก็อย่าลืมนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าหกโมงครึ่งนะครับเรามาดูอาหารการกินกัน นะตอนนี้มีมากมายเลยนะครับท่าน
เจ้าขา
ศูนย์เก้าสาม
นะครับ
สามเจ็ดหนึ่ง
นะครับผมอยาก
สามเจ็ดหนึ่ง
เก้าสี่เก้าหนึ่ง
โทรโทรศัพท์
เก้าสี่เก้าหนึ่งนะครับใครที่จะมาทานก็ลองโทรมาก่อนนะครับเผื่อแม่ค้าไม่ขายนะ
ต่าง
เอาอะไรลูก
ตลาดคุณนายของเราจัดกันมาตลอดเลยนะครับเนี่ยก็รู้สึกว่าที่จัดที่ทำกันมานะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊เป้
อ่านะครับอ่าก็รู้สึกว่าตั้งแต่เล็กๆนะครับตลาดคุณนายของเรานะครับเนี่ยอยากประชาสัมพันธ์จากไม่เป็นตลาดนะครับเราค้าขายกันสมัยก่อนนะครับตรงนี้ตรงหนีเซเว่นนะครับมีแม่ค้าอยู่สาม
ต้มยำนมโตนะยำปากเบิร์น ตลาดคุณนายนะครับ ต้มยำนะ
ยำปูม้าลูก
ร้าน นะครับอ่าหลักๆเลยนะครับมีแค่สามร้านเองนะครับเนี่ย
ก็เลือกตัวมาเลยแล้วยำฟรีนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสี่ตัวร้อยนะ
นะครับเดินเข้าไล่หนีหมดนะครับระหว่างจากสามร้านนะครับปัจจุบันนี้สามร้อยแล้วนะครับเราเอาเล็กไปหาเล็กก็ได้ขยับขยายกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทางเจ้านายนะครับหรือทางทีมงานนะครับเป็นทีมงานที่ว่านะครับนี่เอาใจใส่ดูแล
อันนี้จะขายดีมากเลยนะครับต้มยำนะ
ใช่
พ่อค้าแม่ค้าทุก
ขายดีขาย
เดินทั่วยัง
อย่าง
ขายดีทุกอย่างนะฮะ
ที่จะมาลงนะครับเราจะเพิ่ม
ขายดีทุกอย่าง
ขายดีทุกอย่าง
ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆครับท่านใดอยากจะมาค้าขายนะครับสมัยก่อนเนี่ย
เออขายแม่ค้า
โอ้ยฝนตกมาน้ำท่วมนะครับปีห้าสี่ครับนี่ลอยคอกันขายเลย
หูดีค่ะ
ร้านผักสามนุ่มเนี่ยลอยน้ำเลยล่ะ นะครับร้านไข่ไก่ก็ดินนี่โอ้โหน้ำท่วม
เขาบอกว่า ลูกค้าเดี๋ยวพาแม่ค้าสิบกิโลยังได้กิน
นะครับ ร้านรองเท้าสายเย็นเนี่ยนะครับเนี่ยข้างหนึ่งอยู่ร้านข้างหนึ่งอยู่ซอยนะครับ
เอาปลาร้าหนูกินลูก
ตอนนี้เราเริ่มยกเริ่มติดกันมา
ปลาร้าหนูกินจ๊ะ
เป็นเวลาเจ็ดแปดปี
กำลังมาร้อน
ปลาร้าเนาะ
ตลาดคุณนายของเรากว่าจะอยู่ระดับนี้ครับเราใช้เวลายืนยาวนะเพื่อความอดทนอยากจะสร้างโอกาส
เอาแบบนี้เนาะ เอาอะไรอีกคะลูกค้าของเอารสจัดนะลูก
ลูกค้าตากค้างเลย
สร้างตลาดให้มันใหญ่ให้มันมาตรฐานต้องตลาดคุณนายเปิดขายทุกวันนะครับไม่ต้องกลัว
รับอะไรดีคะ
นะตลาดคุณนายนะครับเป็นตลาดที่มั่นคงถาวรสร้างรายได้ให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับนี่กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับพ่อค้าแม่ค้าบางคนนะครับเนี่ยมาค้าขายที่ตลาดคุณนายของเราบางคนก็ต้องเหมารถสามล้อมานะบางคนก็จะมีมอเตอร์ไซค์ต่อพ่วงครับ
เอาอะไรลูก
หลังจากที่เราปรับปรุงครับ
ค้าเข้าตลอดนะ
หลังจากที่เจ้านายปรับปรุงขึ้นมาครับ
ปลาร้าไหม รสจัดไหมคะ
แซลมอน
นะครับ
ยำแซลมอนเท่าไหร่จ๊ะพี่แซลมอนแปดสิบลูกข้างล่างนะลูกนะป้าอยู่ข้างล่าง
เราอยู่ข้างล่างแล้วใกล้ขึ้นมาทีละนิดจาก จากสามล้านเป็นสิบจากสิบเป็นยี่สิบยี่สิบไล่ขึ้นมาห้าสิบหกสิบ
ปานกลางเนาะเปรี้ยวหวานนะคะ ของหนูใส่อะไรลูกข้าวโพดหรือใส่มะม่วง
หลักขึ้นมาเกือบร้อยนะเกือบร้อยกว่าล้าน
เอาข้าวโพดค่ะได้
ทางเจ้านายมองเห็นนะครับว่าสถานที่ตรงนี้มันกว้างขวาง
ปูม้านี่ก็ปูม้าตัวละยี่สิบห้านะครับ ที่ร้านนะ
นะครับ
ค่าไข่ด้วยนะคะสิบบาทนะ
สมัยก่อน ถ้าคนพื้น
ถ้าไข่ปูนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเก่าๆคงจะทราบนะครับว่าลานจอดรถกับเป็นพี่น้องคลองถมนะครับ เป็นคลอง
ปูมีไข่ด้วยนะครับวันนี้นะ
นะครับเป็นคลองที่เราจะ
ปูไข่
ครับ
ร้านนี้ปูไข่ทุกวันนะ
ทำมาหากินหาปูหาปลา
ไข่ทุกวันนะ
แต่ตอนนี้เป็นตลาดนัด
เอายำถั่วพูนะคะได้จ้า
ที่มั่นคง เป็นตลาดนัดที่มาตรฐานตลาดนัดเมืองชลสร้างคนทำกินต้องตลาด
ถั่วพูถ้ายำไม่ทาน
มียำถั่วพูนะ
คุณนายของเราเปิดขายทุกวันนะครับมี
เท่าไหร่นะครับเนี่ย
หกสิบครับ
สินค้าเยอะ
หกสิบบาท ยำก็หกหกสิบเนาะยำเนาะ
ครับผม
ต้มยำห้าสิบ
ต้มยำเริ่มต้นห้าสิบยำเริ่มต้นหกสิบครับ
ครับ นี่ พลาดไม่ได้นะฮะยำปูม้านะครับ
ใช่
เข้ามานะครับตัวยี่สิบห้าบาทนี่มีไข่โอ้โหแบบ
พี่แยกแยกน้ำยำได้ไหมจ๊ะพี่จ๋า
นะครับก็ไม่ยากนะครับตลาดของเรานะครับเนี่ย
ได้สิลูกได้ยำปลาแซลมอนแยกน้ำยำนะจ๊ะอันเดียวกัน
เราทำด้วยความจริงใจนะครับ
แยกน้ำยำด้วยนะ
เอาใจใส่ดูแลพ่อค้าแม่ค้าเอาใจใส่ take care ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่จะเป็นลานจอดรถนะครับเจ้านายทุ่มเต็มที่นะครับเพื่อให้มีตลาดคุณนาย
ของลูกสาวกี่ตัวลูก
นะครับเปิดขายทุกวันปัจจุบันนี้นะครับตลาดคุณนายของเราได้เกียรติบัตรนะครับเรื่องความปลอดภัย เรื่องความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านนะครับกับข้าวกับปลาของกินของใช้นะครับเราผ่านอย.มาตรฐาน นะครับผ่านอย.แบบมาตรฐานเลยนะครับตลาดคุณนายได้เกียรติบัตรจาก
ข้าวโพดนะ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับเราจะเป็นเกียรติบัตรได้เลยนะครับทุกอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านผักสดหมูสดนะครับของสดสดนะครับผ่านอย.
เอายำอะไร
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ทุกอย่างนะครับกับข้าว
ของใคร
ยำวุ้นเส้นนะ
สำเร็จรูปนะครับผ่านอย.ทุกอย่าง
ของใคร ของม้าเหรอใช่
ครับที่นี่ไม่ต้องกลัวมาตรฐานนะครับ
ใส่หอยนางรมป่ะ
จึงทำให้เป็นตลาดคุณนายเปิดขายทุกวันเป็นตลาดที่มั่นคงนะครับสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งกับปลาหมึกเหมือนเดิม เอารสจัดไหมวันนี้เอารสมาป๊ากินด้วยเปล่า
สร้างรายได้ให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทุกคน
กลางๆค่ะอ๋อกลางๆนะ
ครับถ้าท่านสนใจอยากจะมาค้าขายติดต่อได้เลยนะครับที่หน้าเต็นท์ของเรานะครับนี่มีเบอร์โทรติดต่อกันอยู่ตลาดคุณนายขายทุกวันนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ ห้า สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด สี่ สี่ เก้า เก้า นะครับสองเบอร์ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ
วันนี้มาเปิดร้านกี่โมงครับวันนี้
วันนี้ก็ วันนี้พี่มาช้า
ครับมาช้าหน่อยนะ
ใช่
<laughs>
วันนี้ยอมรับค่ะมาช้า
ครับ ตามหลักแล้วเปิดประมาณบ่ายสามใช่ไหม
ใช่
ครับบ่ายสามเลิกประมาณสองทุ่มครึ่งนะใช่ไหม
ใช่ วันนี้พี่มาช้า
ครับ
วันนี้ทำของเยอะไงมันก็เลยมาช้า
ครับ โอ้ลงของเยอะนะครับวันนี้
ของหมูได้แล้วลูก ของหมู ร้อยสี่สิบ จ่ายตังมา วันนี้มันไม่ครบนะวันนี้ธรรมดาปูมันต้องหกตัวไม่ใช่หรอ ธรรมดามันต้องหกสิ
พอแล้ว
พี่จะกินสี่ตัวนะ ไม่ได้กลับมาอีกสองตัวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวรอพริกก่อนนะลูกนะ พ่อค้ามันช้า
นี่นะพี่ก็ปั่นที่ร้านเลยนะ
ปั่นที่ร้านค่ะ
ใหม่ๆเลยครับ
ลูกค้าชอบของใหม่ไม่ชอบของเก่า
ครับ ครับ หอมๆเลยนะครับ ที่ร้านนี้
เอาสักคำไหม
โอ้โห
แต่คำไม่เดี๋ยวป้อน
วันนั้นวันนั้นขนาดกินยำไปนี่ปากผมเบิร์นเลยนะ <laughs> สมชื่อจริงๆเลย โอ้สุดยอดจริงเลยครับ
อาการหนัก
อาการหนักเลยนะโดนยำเข้าไปวันนั้นนะครับแล้วมาซดน้ำต้มยำอีกนะทีนี้โอ้โห ไปกันใหญ่เลย
แตงโมด้วยฮะ
สุดยอดเลย
ประมาณสอง
นี่มีพริกแห้งด้วยเหรอครับเนี่ย
มี
มีอ่ะ
ไม่งั้นมันไม่เผ็ดครับ
อ๋อไม่เผ็ดนะนี่ครับสองพริกเลยนะ
พริกสดอย่างเดียวเอาไม่อยู่
ครับ
เอาไม่อยู่
<laughs> สมชื่อจริงๆนะครับ
อาการหนัก ของลูกสาวแยกน้ำค่าแยกร้อยหนึ่งนะลูกนะ
ครับ ลูกค้าที่ซื้อแตงโมนะครับ จากไว้ที่ร้านนะครับรับแตงโม จะมารับแตงโมนะครับที่ร้านแตงโมสาย
แปดสิบบาทจ้ะ ค่าแยกร้อยหนึ่งไม่ให้เหรอ
ครับวันนี้แซลมอนแปดสิบบาทนะครับ
ใช่
นี่
ขอบคุณมากนะครับ
สดเลยนะ
อันนี้ไม่เผ็ด เผ็ดไม่ได้
ครับ
หกโมงยี่สิบสองนาที นะครับผมก็ขอโทษนะครับสำหรับท่านพ่อบ้านแม่บ้านที่
มีวันหยุดไหมครับเนี่ย มีไหม
พี่พี่จะอยู่วันศุกร์นะ
วันศุกร์
อ่าใช่พี่จะไปธุระวันศุกร์
หยุด อ๋อแต่แต่
จริงๆแล้วไม่มีวันหยุดที่ร้านไม่มีวันหยุดครับ
จริงๆแล้วไม่มีวันหยุดอ๋อแต่วันนี้วันศุกร์ที่ถึงจะหยุด
ท่านถึงสองชั่วโมงกว่า
ก็ถ้าไม่ถ้ามาไม่เจอก็แสดงว่าหยุดเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะมีเบอร์โทรครับ
อ๋อครับผม
ส่วนมากเขาจะโทรมาถามก่อน
เบอร์อะไรนะที่ร้านเบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
เก้าสี่เก้าหนึ่ง
เก้าสี่เก้าหนึ่งใครที่จะมาทานก็ลองโทรมาก่อนนะครับเผื่อแม่ค้าไม่ขายนะ
จ้า เอาอะไรลูก
นะครับเสื้อผ้า
น้ำข้นเนาะ
ที่อยากแฟชั่นนะครับ
ต้มยำมาอีกแล้วนะ
ต่างๆรองเท้า โอโอนะครับคู่ละสิบบาทสิบห้าบาทนะครับ
ครับ
เอาอะไรลูก
ผ้าถุงผ้าโลผ้าบาท
วันนี้กินอะไร
กีฬานะครับ
วันนี้เอาอะไรดี
กินอะไรดี
อยากจะ burn อะไรดีวันเนี้ยเอาแซลมอนไหมไป burn สักคำไหม
ทองเหลืองยา
เลือกเอาเลยอยากจะกินอะไรเลือกเอาเลย
นะครับเป็นสายเป็นเดือนสามสิบเก้าบาทชิ้นหนึ่งนะครับ ห้าสิบบาทนะครับแว่นสายตาสายตาสั้นสายตายาว นะครับชุดนอนนะครับชุดนอนเด็กชุดนอนผู้ใหญ่ นะครับผมชุดนอนหมอนมุ้งตัวพิง นะครับอุปกรณ์โทรศัพท์ขาตั้งครับที่จับมือถือลำโพงบลูทูธนะครับอีกมากมายนะครับของแห้งที่จะปลูกน้ำตาลค้า
เป็นยำวุ้นเส้นนะ
นะครับ
ยำวุ้นเส้นรวม
ไก่สดผักปลาสด
ได้ลูก
เนื้อวัวได้เป็นอาหารทะเลนะอาหารทะเลสดอาหารทะเลแห้ง นะครับก็มีมากมายเชิญ
หกสิบบาทนะ
ชมนะครับก็หลายร้านค้า
ใช่
ครับ
จ้ะ
จะเป็นผักไทยผักปลอดสารพิษนะจะเป็นผักนอกนะหรือจะเป็นผักอีสานผักกาฬสินธุ์ผักชัยภูมิ นะครับก็เดี๋ยวท่านนายกนะครับจะเป็นใจครบนะฮะมากันทั้งสองเจ้าไข่ไก่ข้าวสารนะครับข้าวสารก็มีกันมากมาย
อ่ะหนู เท่าไหร่ครับ
นะครับซื้อแล้วยกไม่ไหวเก็บไม่ไหวนะฮะเลือกใช้เงินมอเตอร์ไซค์ได้เลย
ถือดีๆนะ แล้วบอกป้าบอกป้าบอกป้าว่าพี่เพิ่มพริกไปให้อีกหน่อยหนึ่งเผื่อไม่เผ็ด
อ่ะนะครับก็ขอบใจนะครับสำหรับร้านอย่างน้ำหอมครับที่เห็นเงิน
ต้มยำรวมน้ำข้นนะ
นะครับก็ ตอนนี้นะครับจะเป็นพนักงานชายนะครับอ่ามีระยะทำงานอยู่บริษัทเรา
อ้าว
เป็นเงินสองร้อย นะสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเป็นร้อยสองใบเป็นยี่สิบใบเงิน
เป็นไงเดินทั่วตลาดยัง
ครับเขาก็มาไปเรียบร้อยครับถ้าช้าคนนี้ก็เสร็จแน่
ทั่วแล้วครับ วันนี้มาเดินทั่วเลยครับวันนี้
นะเสียดาย
ทั่วเลยไหม
ครับเดินทั่วเลย
ท่านเลยท่านขึ้นไม่เป็นทีมงานตลาดเลย
ของเยอะอยู่
ใช้น้ำ
ครับ
วันนั้นไปต้นสนมาเป็นไงบ้างอ่ะของเยอะไหม
นะครับก็ขอบคุณครับสำหรับบรรดา
เยอะอยู่นะครับ
นะครับร้านค้าพ่อค้าทุกคนนะครับ
แต่นั่นนะเดินเดินไม่ทั่วครับ
ไม่ว่าจะเป็นเงินหล่นนะครับกุญแจรถยนต์นะครับเขาก็จะมานำมาฝากไว้ที่ตลาด
ใหญ่เหมือนกันครับเดินไม่ทั่ว ที่นั่นนะ
วิ่งไปวิ่งเดินแค่ล็อกเดียวเอง
นายเรา แต่ก็นะครับ
ครับ
เหนื่อย
ในตอนนี้นะครับ
ไม่รู้จะเดิน
มัน
ถ้าลูกค้าท่านใด
ไปตรงไหน
ร้อนด้วยพี่
นะครับ ที่เห็นกุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับของยี่ห้อฮอนด้านะครับตัวใหม่
ไปกันใหญ่เลยครับ
นะครับที่ท่านชำรุดที่เขาทำหล่นไว้ นะครับเป็นกุญแจดอกเดียวเลยนะครับตอนนี้วันนี้นะครับก็จะมี
เอาอะไรดีคะ เข้ามาดูก่อนเลย
นะครับแม่ค้าเจ้าของกุญแจนะครับเข้ามาถามอยู่ยังไม่ได้กุญแจคืนรับบังเอิญก็มีกุญแจสำรอง นะครับแต่เขาไม่อยากได้ดอกของเขาคืนนะครับเพราะว่ามันจะมีรหัส
ว่าไงลูกชายเดินวนอยู่นั่นเหรอลูก
นะครับตัวเล็กอยู่ในนั้น นะครับถ้าท่านใดเก็บได้หรือไม่ก็ลองฝากร้านค้าไว้ก็ได้นะครับฝากทีมงานก็ได้นะครับอ่าเรา
ของพี่เหรอ
ไม่ใช่ฮะผมไม่ว่า
ผมก็ว่ามันไม่ใช่นะ
ผมว่าของผมผมมาจับโทรศัพท์อยู่มันก็ไม่ทัน <laughs> ของเขาของเขา
เอาสักคำไหมลูก เอาอะไรดีคะถามได้จ้า ยำรวมวุ้นเส้น รสจัดไหมคะ เอาเผ็ดเปรี้ยวหวานเลยนะได้สิจ๊ะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน นี่ครับ ปูม้านะครับ ปูม้ากุ้งสด
ใช่ ได้ค่ะ
ใส่มะม่วงเลยนะ ที่ร้านนี้ใช้เอ่อกุ้งกำลังกินเลยนะไม่ไม่ใช่ใหญ่ใหญ่ไปนะที่ร้านนะ
เนี่ยลูกใช้
ครับ
ประมาณนี้แหละเพราะว่ามันเป็นกุ้งสด
ครับ ครับ
ใหญ่มากกินไม่สนิท
ครับครับอย่ามากกินไม่สนิทเลยนะ
ใช่
แบบแบบนี้ครับอร่อยฮะ
ใช่แค่ร้าน
ตัวไม่ใหญ่มากครับ
แต่วันนั้นที่ว่าพี่ลืมให้กุ้งสดแกไป
ใช่ครับวันนั้นใช่เลยครับวันนั้น
ใช่ วันนี้แกกลับมาทวงกุ้งสดฉันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยวันนั้นคนมันเยอะมัน error มันแบบ
วันนั้นได้กินแค่ปูนะครับวันนั้นนะ
ไม่ถ้าให้ไปครบเดี๋ยววันหลังไม่มาไง
ขอโทษ
ครับ <laughs> มาครับยังไงก็มาอยู่แล้วฮะ
ไม่ครบเลย
มาอยู่แล้ว
นะครับไม่ว่าจะอะไรหล่นนะครับในตลาดคุณนายของเราครับหรือจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม กระเป๋าสตางค์นะครับนี่โทรศัพท์มือถือ
หนึ่งร้อยห้าบาทครับ
นะครับเขาก็นะครับนะครับก็น่าชมเชยนะครับ
หนึ่งร้อยห้าบาท
อากุ้งสามสิบนะ
เนี่ยอ่าน่าชมเชยมากเลยนะครับที่ตลาดนายของ
ปูสามตัวใช่ไหม
ได้
ปูสามตัว
เราเนี่ยนะครับอยากจะ
ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
ชมเชย นะครับลูกค้าทุกคนนะครับเป็นลูกค้าที่ดีเด่นมากเลยนะครับที่มาซื้อกับข้าวกับปลา
แสดงว่าแม่ค้าตกเลขค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เห็นของหล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เป็นพวงกุญแจรถอะไรต่างเขาก็จะฝากทีมงานไว้ นะครับตลาดนายของเราเป็นตลาดแรกเลยนะครับที่มีนะครับเนี่ยพี่น้องข้าราชการหนุ่มสาวโรงงานนะครับ
ระวังหม้อนะลูก
ที่รักนะครับที่มาซื้อกับข้าวกับปลาแล้วเห็นของหล่นนะครับเขาจะมาให้แจ้งทีมงานตลอดเลยนะครับก็น่าภูมิใจนะครับเรามีตลาดแบบนี้น่าภูมิใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารการกิน
โอ้ยกมือไหว้ตายแล้ว ตลอนถ่าย คลิปก็ไปถ่ายที่ไหนมาแล้วล่ะ
ก็ไปทั่ว
อยู่ไกลนะนางอยู่ไกลนางอยู่พะเยานะโอ้โหนางลงทุนมาก
ไกลครับไกลครับไกล ครับ ลงทุนมากเลยฮะ
แต่น่ารัก
ครับ ไม่รู้ว่านอนยังไม่รู้ครับขับขับรถมาเพราะว่าเลิกเลิกงานแล้วก็มาเลยครับ
ใช่ ใช่ไหมใช่นางบอกว่าวันนั้นนางขับรถมานางก็มาถึงนี่เลย
ใช่ ครับ โอ้โหแน่นอนจริงเลย
แน่นอนแน่นอน
<laughs>
ขับโถม
ยอมเลยครับ
แต่เก่งนางเก่งขับรถโอ้โห
ไปหลายที่ด้วยนะวันนั้นอ่ะ
ใช่
เรื่องสอง
ถามได้นะคะ ของคุณแม่หกสิบบาทจ้า
นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าหกโมงครึ่งนะครับเรามีอาหารการกินกัน นะตอนนี้มีมากมายเลยนะครับโอ้โหแน่นอนนะครับด้านในของเรานะก็ยังประชาสัมพันธ์เรื่องจากตลาดนะครับจากตลาดนะครับเป็นอย่างไร นะยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับโซนเสื้อผ้าอยู่แถวต้นมะขามยังไม่รู้กฎระเบียบนะครับบางทีตรงนี้เครื่องเสียงมันจะดังไปหน่อย
ถามได้ค่ะดูก่อนได้นะ วันนี้คนเยอะแต่ว่าเดินท้องผมเยอะ
ใช่
นะครับพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็ไม่ทราบ
คนเยอะอยู่นะผมว่านะ
มันหล่อสเตอร์หน้าไปไหนหมดอ่ะหืม
ทีนี้นะครับเอ ที เอ็มใหญ่ แดนเซอร์นมโต ไม่ต้องกลัวเยอะ นะครับเพราะว่าแดนเซอร์ปีนี้เขาเดินมาทั่วตลาดเขาบอกว่าแม่ค้าในตลาดคุณนายเนี่ยมีทั้งนมโต
เอาอะไรเข้าป่าดูก่อนได้ครับ
นมยานนมหย่อน
นมยานมหย่อน
นะครับ นมแช่นมเหนียวยังไม่มี นนทวัฒน์ใช่ไหมโอ้โหแน่นอนเลย
รู้แล้วเดี๋ยวจะไปบอกแม่
นะครับไม่ต้องกลัวปีนี้จัดเต็มนะครับ
ไปไหนไปไหน ใครว่าน้อง
พ่อไม่ได้ใช้ตังค์สดซื้อไหมพ่อใช้สแกนซื้อเนี่ย
อ่านะครับปีนี้เราจัดเต็มนะครับเนี่ยแรปเปอร์ไม่
เออ
ตังค์สดไม่พอ
ต้องกลัวนะครับปีนี้เยอะ นะครับให้กับมาสร้างสีสัน นะครับให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า รับร่วมกันนะครับเดี๋ยวทางด้านบ่ายนะครับ
ลูกชายชื่อคุณอะไรครับ ธีรยุทธ์ครับ
หลังจากนะครับเวทีวงใหญ่แล้วเราก็จะมีนักร้องรับเชิญนะครับมา
เรียบร้อยครับ
ร้องเพลงนะครับสร้างสีสันแล้วก็ดาราตลกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
มันไม่หวือหวาเหมือนวันนั้นแต่มันก็มาเรื่อยๆตลอดทุกวัน
สเตอร์สเตอร์หน้าสเตอร์หน้า
มาเรื่อยๆ
เชิญยิ้มนะครับวันนี้ก็มานะครับหรือท่านก่อนบ่ายคลาย
งอแงอะ
วันนั้นเหมือนนัดกันมาเลยอ่ะ
เครียดนะครับนี่
ถ้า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 ไม่มีไอ้นี่ก็
อ่ะก็มาร่วมนะครับ แล้วทางด้านตลกนะครับที่
ตอน
ถ้า
เป็น
นี้มัน
ถ้า
ระดับ
เป็น
นายก
ตังค์ไม่ไม่ออกด้วยเป็นตังค์
ประยุทธ์นะครับนะครับนี่ทางด้านอาหารการกินเรามีหลายอย่างนะครับปีนี้ไม่ต้องกลัวครับมีกันเยอะเลยนะครับฝากไว้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับถ้าท่านใดอยากจะร่วม นะครับในด้านอาหารการกินนะครับก็แจ้งได้เลยนะครับมาแจ้งได้นะครับนี่มาแจ้งกับผมก็ได้แจ้งกับนัทก็ได้แจ้งกับเอก็ได้นะครับเจอทีมงานแจ้งกันได้นะครับหรือท่านใดก็
แต่อย่างพริกเผาเราเราก็จะมีสูตรของเรา
ครับ
อย่างนี้แหละคนเรามันจะไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันสูตรใครสูตรมัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็คนติดตามตัวเองเยอะอยู่นะ
ตอนนี้ ห้าหมื่นคนครับตอนนี้ ตอนแรกสี่หมื่นกว่านี่ห้าหมื่นแล้ว
ขอให้ได้แสนซับเร็วๆก็
เร็วอยู่ ครับ
น้ำน้ำเปล่าอยู่นี่นะ
สาธุครับ <laughs>
เปล่าอยู่แล้ว ใช่แต่อันนี้ค่ะถั่วพู จ้าถั่วพูจะมีกะทิจ้ะ อันนี้กินได้เลยค่ะเด็กก็กินได้
เนี่ยนะ ยังไม่มีพริกนะครับเพราะว่าเป็นพริกทอดเนาะ
ครับผม
ใช่
ครับเป็นพริกทอดนะเด็กทานได้เลยนะ
ลูกเหมือนเดิมนะ กุ้งด้วยร้อยหนึ่ง เหมือนเดิมนะลูกโอเค
หกสิบบาทครับ
คนละครึ่ง พี่จัดให้อยู่แล้วลูก
เขาบอกชดเชยพริกเมื่อวานด้วยน้อยไปหน่อย
ถามได้จ้า ไม่ใช้พริกแห้งได้ยังไงลูกค้า
ครับ อันนี้ก็ สุดยอดแล้วครับ
มีเป็นมีเป็นกระสอบก็ไม่พอ
ครับ
ได้
ช่วงนี้พริกแพงนะฮะช่วงนี้
แพงมากค่ะดูก่อนได้ค่ะสั่งรสชาติที่ถูกนะ
ครับ
โดนสองร้อยห้าสิบก็โดนมาแล้วกลัวอะไร
ครับ โอ้โห ตอนนี้ร้อยร้อยกว่าบาทแล้วเหรอ
อันนี้ร้อยหกสิบครับ
ตอนนี้สองร้อย
สองร้อยโอ้โห
ถ้าอย่างเม็ดสวยๆเลยสองร้อยตอนเนี้ย
ครับ พริกก็แพงนะครับพริก
แพงกว่ากุ้งอีกตอนเนี้ย
ครับพริกแพงกับพุ่งอีกนะฮะ
มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
ดูก่อนได้จ้า
แต่นี่ตรงนี้นี่ที่จอดรถกว้างมากนะที่นี่นะครับนะ
กว้างสะอาดตลาดนี้ล้างทุกวันอ่ะ
กว้าง สะอาด ครับครับ สุดยอดเลยตลาดนี้
เจ้าของเขาดูแลดี
ครับ
ถึงที่ถึงบอกไงว่าที่กว้างแล้วก็ห้องน้ำสะอาด
ครับที่กว้างน้ำสะอาด
ทุกอย่างดีหมด
ครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบนะครับ อย่าลืมมาหนุนนะครับเอ่อ เจ๊เป้ต้มยำนมโตนะครับยำปากเบิร์นนะครับตลาดคุณนายนะครับ
ไม่มีตีนค่ะ
ขายทุกวันนะครับ
เอาใส่อะไรบ้างดีกว่า
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ยำมาม่าไม่หมึกอย่างเดียวโอเคไหม